สวัสดีครับ ผมศุภชัย ไชยศรีนะครับ นิสิตสาขาการออกแบบสื่อนวัตกรรม หัวข้อศิลปะนิพนธ์คือ การออกแบบภาพประกอบไทยประยุกต์จากตำนานความเชื่อภาคอีสานบนสเก็ตบอร์ด และเครื่องแต่งกายแนวสตรีทครับ โดยในการอัปเดตงานครั้งที่ผ่านมา ผมได้พูดถึง reference และสีตำนานที่ผมได้นำมาทำ คือ หนึ่ง จึงคึงดังแดง สอง ผีแม่ไม้ สาม พิธีแห่นางแมว และ สี่ ขวัญ ซึ่งจะต่อยอดลงมาเป็นลวดลายบนสเก็ตบอร์ด และเสื้อผ้าแนวสตรีทครับ และผมได้ทำสเก็ตไปหนึ่งตำนานคือ จึงคึงดังแดงครับ โดยมีรายละเอียดตามภาพครับ ในการอัปเดตงานครั้งนี้ ผมได้สเก็ตงานมาดังนี้ครับ outline ของจึงคึงดังแดงทำไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากการปรับแก้ครั้งที่ผ่านมา ต่อมาเป็น detail ส่วนต่างๆที่แยกออกมาจากทั้งหมดครับ ซึ่งในแต่ละส่วนจะมีความหมายในตัวของมันเองดังนี้ครับ จึงขึงดังแดงและอุปกรณ์การล่าควายเงิน ควายเงินที่อ้างอิง movement and pose จากประเพณีวิ่งควายครับ ส่วนนี้คือกะโหลกซึ่งแทนความตายที่กำลังจะมาเยือนตัวจึงขึงดังแดงครับ ไม้ไผ่ที่พร้อมจะบาดคอตัวจึงขึงดังแดง และหมอกความเย็นของจังหวัดเลยครับ ต่อมาเป็น front design ที่ใช้ประกอบในงานครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างการอัปเดตครั้งที่ผ่านมากับครั้งนี้ครับ ส่วนต่อมาที่กำลังทำอยู่ คือแบบสเก็ตของอีกสามตำนานที่เหลือครับ คือผีแม่ไม้ ในส่วนนี้คือ posture ของ main character ครับ และ front design ครับ ต่อมาคือตำนานแห่นางแมวครับ ส่วนนี้คือ Sketch Compose ครับ และ Front Design ครับ ต่อมาคือ Sketch Main Character ครับ โดยในการออกแบบ Character ได้ออกแบบโดยการอ้างอิงลักษณะแมวสีสวาทและลักษณะแมวไทยอ้วน เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่งและอำนาจนั่นเองครับ สุดท้ายคือขวัญครับ และ front design ครับ สุดท้ายคือเรื่องของสีที่ใช้ครับ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำ ผมได้ศึกษาต่อเรื่องของสีอีสานโทน และไทยโทนครับ ผมได้ทำหนังสือติดต่อไปยังอาจารย์ดรกุลจิตเสงนา ประธานหลักสูตรศิลปกรรมพื้นถิ่นอีสาน สาขาศิลปกรรมพื้นถิ่นอีสาน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มราชภัฏอุดรธานีครับ จึงได้พาเลตสีอีสานโทนมาใช้ในการออกแบบต่อไปครับ โดยใช้เป็นสีหลัก และสีไทยโทนเป็นสีรองเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ